Fokker 50 เป็นเครื่องบินโดยสารขนาดกลางแบบเทอร์โบพร็อพที่ออกแบบและผลิตโดยบริษัท Fokker จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อจาก Fokker F27 Friendship ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในยุคก่อนหน้า การออกแบบของ Fokker 50 มุ่งเน้นความประหยัดพลังงานความทนทานและความสามารถในการขึ้นลงในสนามบินระยะสั้น ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับความนิยมจากสายการบินและกองทัพในหลายประเทศทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยด้วยโดยเฉพาะกองทัพเรือไทยที่ได้นำเครื่องบินรุ่นนี้มาใช้งานในภารกิจขนส่ง ลำเลียงบุคลากร และภารกิจเฉพาะทางด้านการลาดตระเวนทางทะเล Fokker 50 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Pratt & Whitney Canada PW125B จำนวน 2 เครื่องให้กำลังขับประมาณ 2,500 แรงม้าต่อเครื่องทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 530 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีระยะทางบินสูงสุดประมาณ 2,000 กิโลเมตร เพียงพอสำหรับการบินภายในประเทศและเส้นทางภูมิภาคในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โครงสร้างของลำตัวได้รับการออกแบบให้แข็งแรง ใช้วัสดุอลูมิเนียมคุณภาพสูงพร้อมระบบอากาศพลศาสตร์ที่ทันสมัยกว่า F-27 รุ่นก่อนหน้าส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นและมีประสิทธิภาพในการบินที่ราบรื่นกว่าเดิม ห้องโดยสารของ Fokker 50 สามารถรองรับผู้โดยสารได้ราว 50 ที่นั่งจัดเรียงแบบ 2 ฝั่ง 2-2 ที่นั่งมีระบบลดเสียงรบกวนและแรงสั่นสะเทือน ช่วยให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายขณะเดินทาง นอกจากนี้ระบบห้องนักบินของ Fokker 50 ยังใช้เทคโนโลยีดิจิทัลแบบ Glass Cockpit มีจอแสดงผลหลายจอแทนมาตรวัดแบบเข็มดั้งเดิม เพิ่มความแม่นยำในการควบคุมและลดภาระของนักบิน สำหรับประเทศไทยกองทัพเรือไทย RoyalThaiNavy ได้นำ Fokker 50 มาใช้ในภารกิจขนส่งและลำเลียงบุคลากรทางทหาร รวมถึงใช้ในภารกิจลาดตระเวนทางทะเล โดยมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่นเรดาร์ตรวจจับทางเรือระบบกล้องตรวจจับกลางคืน และระบบสื่อสารทางยุทธวิธีเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติภารกิจในน่านน้ำไทย Fokker 50 ถือเป็นเครื่องบินที่เหมาะสมกับภารกิจของกองทัพไทย เพราะมีความสามารถในการขึ้นลงในรันเวย์สั้นและมีค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงมาก นอกจากในภาคการทหารแล้วเครื่องบินรุ่นนี้ยังเคยให้บริการในสายการบินพลเรือนของไทยบางแห่ง เช่น Bangkok Airways และสายการบินภูมิภาคอื่น ๆ ที่ให้บริการเส้นทางระยะสั้นภายในประเทศ เช่น กรุงเทพมหานครสมุยหรือเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนด้วยความสามารถในการขึ้นลงที่สนามบินขนาดเล็กและมีเสถียรภาพในการบินทำให้ Fokker 50 เป็นที่ชื่นชอบของผู้โดยสารและนักบินในช่วงที่ยังให้บริการเชิงพาณิชย์ แม้ว่าในปัจจุบัน Fokker จะยุติการผลิตเครื่องบินรุ่นนี้ไปแล้ว แต่หลายประเทศรวมถึงประเทศไทยยังคงใช้งานอยู่ เนื่องจากโครงสร้างของเครื่องบินที่แข็งแรงและง่ายต่อการบำรุงรักษา ปัจจุบัน Fokker 50 ของกองทัพเรือไทยยังคงปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในด้านการลำเลียงกำลังพลการขนส่งสิ่งของและการสนับสนุนภารกิจช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดภัยพิบัติ Fokker 50 จึงเป็นเครื่องบินที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองแห่งการพัฒนาเครื่องบินเทอร์โบพร็อพยุโรปในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 และยังคงแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือในการปฏิบัติภารกิจของกองทัพไทยจนถึงทุกวันนี้ ด้วยความสมดุลระหว่างพลังประสิทธิภาพและความประหยัดเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกจดจำในฐานะเครื่องบินลำเลียงที่มีบทบาทสำคัญทั้งในภาคการทหารและการบินพลเรือนของประเทศไทยอย่างแท้